มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พระบรมราชโองการประกาศแต่งตั้งรัฐมนตรีเจ็ดรายค่ะ วันที่ หก สิงหาคม เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา เผยแพร่ประกาศแต่งตั้งรัฐมนตรีจำนวนเจ็ดราย โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ค่ะ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้ประกาศว่า ตามที่ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นนายกรัฐมนตรี ตามประกาศลงวันที่ เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้ว และแต่งตั้งรัฐมนตรีเพื่อบริหารราชการแผ่นดินตามประกาศลงวันที่ สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั้น บัดนี้นายกรัฐมนตรีได้กราบบังคมทูลว่าได้มีรัฐมนตรีลาออกบางตำแหน่ง สมควรแต่งตั้งรัฐมนตรีแทนตำแหน่งที่ว่าง และเพิ่มเติมบางตำแหน่งเพื่อความเหมาะสมและบังเกิดประโยชน์ ต่อการบริหารราชการแผ่นดินอาศัยอำนาจตามความในมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย จึงทรงโปรดเกล้าแต่งตั้งรัฐมนตรีดังต่อไปนี้ค่ะ นายดอน ปรมัตถ์วินัยเป็นรองนายกรัฐมนตรีอีกหนึ่งตำแหน่ง นายสุพัฒนพงษ์ พันธ์มีเชาเป็นรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน นายอนุชานาคาสายเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นายปรีดาดาวฉายเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง นายอเนกเหล่าธรรมทัศน์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและก็นวัตกรรม นายสุชาติชมกลิ่นเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นางนฤมลพินโยสินวัฒน์เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงาน ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอขอบคุณราชกิจจานุเบกษาและขอขอบคุณข้อมูลจาก Daily Life Express ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ